ถวายความเคารพ พระสงฆ์ครูบาอาจารย์เจ้าจู้ตนจู้องค์ที่ฟังรายการขณะนี้ แล้วก็ผมอาตมาภาพพระครูกัลยาณประโมทย์ วัดม่อนห้วยแก้ว อำเภอดอยหล่อจัง และท่านพระครูสถิตสารคุณท่านเจ้าอาวาสวัดหนองผาขาว ได้มาพบปะได้มาดำเนินรายการในค่ำคืนนี้ในคืนวันพุธ ซึ่งปกติแล้วก็จะมีสามรูป ค่ำคืนนี้ท่านอาจารย์ท่านพระครูวิภาสวรคุณท่านเจ้าคณะตำบลดอยหล่อ เขตที่หนึ่ง วัดอรัญญวาส ท่านติดภารกิจ ในการไปเทศในงาน งานขาวดำของศรัทธาของท่านพระครู เลยอาตมาทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในการได้มาอู้จา ธรรมะกับศรัทธาญาติโยมในค่ำคืนนี้ ซึ่งปกติทุกคืนวันพุธก็จะได้มาปะกัน ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปในเวลาระยะเวลาสองชั่วโมง ก็ขอเจริญพรพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ฟังรายการ เดี๋ยวนี้หลายสถานีที่ ได้รับคลื่นสัญญาณของคลื่นธรรมะ ที่ได้ออกอยู่นี่ให้ได้กว้างขวางออกไป หลายที่หลายแห่ง <coughs> ก็ เป็นสิ่งที่ดีงามเนาะที่ เราได้ โอกาสในยุคสมัยนี้ ที่เราได้มีโอกาสได้เผยแผ่ ส่งเสริมทำให้ครูบาอาจารย์ ได้เผยแผ่ทำได้ง่ายได้สะดวก แล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็ได้มีโอกาสที่จะได้รับฟังธรรมะที่กว้างขวางสะดวกขึ้น อันนี้เป็นประโยชน์ของการพัฒนาทางความเจริญทางด้านความเป็นทางโลก ก็ทำให้เราได้ประโยชน์อันนี้ไปเป็นส่วนดีงามที่เกิดขึ้นมีขึ้นในสังคมทุกวันนี้ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับ แต่ละสถานีที่ได้รับคลื่นสัญญาณธรรมะนี้ได้กระจายออกไป คือหลายๆพื้นที่ได้รับฟังที่ไกลกัน จนหลายท่านหลายคนก็ บ่ได้รู้จักมาเกยโดยตรงกับพระสงฆ์ที่ได้ออกรายการเหมือนอาตมา ทั้งสองรูปนี้และก็หลายรูปหลายตนเองศรัทธาญาติโยมที่โทรเข้ามาบางท่านก็บ่เคย หันหน้าหันตาเนาะ ได้ยินก็เสียงบางทีก็จำเสียงได้บางทีก็จำชื่อบ่ได้พ้องจำวัดบ่ได้อย่างนี้ อันนี้ก็มันเป็นยังนะ เพราะว่า เป้าวัตถุประสงค์ของการ ได้มาอู้จาก็คือต้องการให้ เอาน้ำธรรมคำสอนซึ่งมันเป็นส่วนกลาง เป็นสาระประโยชน์ที่ เฮาหูเฮาเฮียนเฮาฮับเอาจาก ครูอันเดียวกันก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเอามาเผยแผ่มาแจกแจงกันแล้วแต่ละท่านแต่ละบุคคล จะใช้ วิธีไหนในการนำเอาน้ำธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสื่อมาบอกแก่พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ในฐานะเราเป็นชาวพุทธเนาะ อย่างน้อยมันจะ เป็นที่เปิ้งที่ดีที่สุด เท่ากับคุณแห่งพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ ยิ่งเฮา อายุสังขารนักขึ้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ความประจักษ์จริงความจริงแท้แห่งชีวิต ซึ่งมันอยู่ในสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ นำมากล่าวมาสอนไว้ทั้งสิ้นเกี่ยวข้องสืบเนื่องก็ยิ่งหันชัดขึ้นมาติกๆว่าความเป็นจริงแห่งชีวิตคนเฮานั้น เปลี่ยนไปตามสภาวะธรรมต่างๆนั่นมันมันปรากฏชัดขึ้นติกๆยิ่งเฮาอายุนักขึ้น ถ้าคนเฮาได้เรียนรู้ตั้งแต่ต้นแต่แรกมาก็ดีก็ยิ่งจะเข้าใจ ว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ ซึ่งมันเป็นสาระน้ำธรรมคำสอน นั่นที่จริงแล้วก็เป็นเรื่องของชีวิตเฮาทั้งสิ้นนั่น ศาสนาเกิดขึ้นมาในโลกแต่แต่นั้นศรัทธาญาติโยมก็เพื่อ เพราะว่าคนเฮาเบื้องต้นนั้นมันเกิดความกลัวเนาะมีความกลัวเป็นเบื้องต้นกู้คนกลัวยัง กลัวที่สุดก็คือกลัวตายนั่นแหละ แต่ว่าเฮาเมื่อกลัวตายเฮาก็พยายามหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาเพื่อเป็นเครื่อง ป้องกันเป็นเครื่องที่จะยึดเหนี่ยวที่ทำให้เฮาอยู่ได้ มันก็พัฒนากันมาจนหลายยุคหลายสมัย ในโลกนี้ก็มันมีความหลากหลายของการเชื่อการนับถือของศาสนามากมายอย่างที่เฮาฮู้เฮาหันกันอย่างทุกวัน เฮาเองโชคดีศรัทธาญาติโยมที่ว่า ได้เกิดมาในพื้นแผ่นดินแห่งพระพุทธศาสนา บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮา ได้นับถือพุทธศาสนามาก่อนเฮาเองก็ เกิดในบ้านในเมืองนี้ ได้มีโอกาสที่จะนับถือ ถ้าอุ้ยก็เหมือนว่าเข้าข้างตัวเก่าเนาะว่าเออคนเฮาก็เนี่ยได้เฮาปาก็ว่าเฮาดีกะเพิ่น ศาสนาอื่นเพิ่นก็ว่าศาสนาเพิ่นดีก็อย่างเดียวกัน แต่ถ้ามาเทียบว่า ทุกศาสนาก็มีเป้าประสงค์ก็คือต้องการเป็นที่ยึดที่เหนี่ยวหรือก็ต้องการเป็นเครื่องปกป้องให้แก่ คนที่นับถือนั่นคือหายกลัวหายทุกข์นั่นเอง แต่ พุทธศาสนานั่นถ้าเราจะหันว่าเมื่อ เปิ้นเอาไป เชิงเปรียบเทียบเชิงวิเคราะห์คำสอนที่แท้ ของแต่ละศาสนาจะหันว่าพุทธศาสนานี่แหละจะเป็นศาสนาที่ คนยอมรับนับถือและจะเกิดความสงบสุขเกิดสันติภาพเกิดสันติสุขได้จริงแท้กับตัวเก่าและสังคม โลกได้อย่างแท้จริงเพราะ ของเฮานี่บ่แฝงด้วยความรุนแรงบ่แฝงด้วยการบังคับขู่เข็นใดๆทั้งสิ้น คือได้โดย นับถือด้วยบุญบารมีของแต่ละท่านแต่ละคนว่าสร้างสมอบรมมา ถึงได้ฮู้ถึงได้ปะถึงที่ยอมรับนับถือว่ามีกลยุทธ์ในการที่จะเผยแพร่ศาสนาด้วยการบังคับด้วยกฎหมายก็ดี บังคับโดยจารีตบางสิ่งบางอย่าง เป็นข้อขาดบาดตายว่าห้ามเปลี่ยน หรือห้ามไปอย่างอื่นนั่นบ่มีนะพุทธศาสนาคือเฮาใช้สติใช้ปัญญา ที่เฮาสร้างสมมาในอดีตก็ดีแล้วก็เฮาได้มาปะมาพบก็ดี เป็นผู้ที่จะใคร่ครวญเป็นผู้ที่จะวิเคราะห์เองว่าเฮานับถือและเฮาได้สาระประโยชน์จากไหนกับการนับถือพุทธศาสนา เหมือนพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเวลา เอวันนี้ ฟังพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นมาเทศน์เพิ่นมาอู้ธรรมะให้ฟังแล้วเกิดความสุขความสบายในใจขึ้นมานั่นน่ะ อันนี้มันเป็นคำตอบอยู่ในตัวว่าศาสนาให้ความสุขแก่เฮาได้จริง ศาสนาทำให้ผ่อนคลายจากความทุกข์ความกังวลนั้นได้จริงจากการได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์นี่แหละ นะอันนี้มันเป็นเหตุผลในตัวว่าศาสนาฮื้ออย่างแก่เฮาได้จริง ศาสนาพุทธ ตรงข้ามกับศาสนาอื่นก็คือ อย่างหนึ่งก็คือว่า เพิ่นจะมุ่งเน้นบ่ฮื้อเฮาเนี่ยไปเน้นไปทางการที่จะไปวอนขออย่างเดียว วอนขอว่าไปวอนขอกับศาสดาของเฮาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี สาวกทั้งหลายก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดก็ดีที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนา จะเป็นพระบทพระบาทพระธาตุเจดีย์หยังก็จ้างเฮาจะเป็น เชิงที่ว่าเฮาจะไปวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้อย่างเดียวว่าขอคือบันดลบันดาลโดยการไหว้สักการะปูชาของเฮา แล้วมาดลบันดาลเฮาได้พ้นจากความทุกข์ความโศกความทุกข์ยากลำบากได้ อันนั้นเป็นเป็นส่วนหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่เป็นตัวเน้นหนักของชาวพุทธตัวชาวพุทธเองแต่จะต้องเป็นเรื่องของการเปิ้งตัวเก่าและการประพฤติปฏิบัตินั่นเอง เฮาเอง มัวแต่อ้อนวอนอย่างเดียวแต่เฮาบอกได้ลุกขึ้นมาประพฤติปฏิบัติ ทานก็บ่ทำศีลบ่รักษาภาวนาก็บ่เป็นนั่น ความทุกข์ หรือว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหากับเฮาแต่มันก็แก้ตกไปบ่ได้จริงนั่น เพราะนั้นชาวพุทธที่แท้ นั่นควรจะเป็นเจ้าพุทธที่บ่ได้ อิงอาศัยศาสนาเพียงแต่เป็นเครื่องอ้อนวอนสักการะปูชาและขอเอาสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาบันดาลให้เราได้ใช่ นั่นพุทธศาสนาจะสอนให้เราเนี่ยอย่างมีคำที่ว่าง่ายๆที่เราเราทุกคนคึงได้ยินว่า อัตตหิอัตโนนาโถและตนและเป็นที่พึ่งของตนนี่เป็น เป็นบาลีของ คำที่จำง่ายๆเป็นสโลกคำที่ง่ายๆที่สุดของเจ้าพุทธ ครอบคลุมนะตนและเป็นที่พึ่งของตน ตนและเป็นที่พึ่งของตนจะได้ศรัทธาญาติโยมเนี่ยอย่างเขาแสวงหาเนี่ย วิทยุที่เปิดเครื่องกระจายเสียงออกไปมันก็มีหลายช่องหลายสถานี อ่าแต่ละรายการก็มี ทุกอย่างทั้งละครทั้งเพลงทั้งรายการข่าวสารอย่างอื่น และคลื่นของธรรมะที่ออก ถ้าญาติโยมบ่พึ่งตัวเองบ่แสวงหาที่จะเอาง่ายๆไหลหาคลื่นก่อนละ บางคนก็โจมโอ้ยอยากแต่อยากว่า คลื่นเดี๋ยวนี้มันอย่างมาหายากแป๊ดไปหน่อยก็อันอื่นมากวนอะไรก็พยายามซ่อหาบางคนต้องขยับวิทยุบางคนต้องต่อสายนะ เออบางคนต้องเอาไปวางจุดนั่นจุดนี้ถึงจะได้ยินชัดอย่างเนี้ย ต้องพยายามซ่อหาคลื่นอันนั้นคือตัวตนที่พึ่งพึ่งของตนแล้วต้องซ่อแสวงหาก่อนเราถึงจะได้ยินได้ฟัง หรือญาติโยมหลายท่านหลายคนที่โทรมาในรายการบางคนก็เต็กแต่เต็กว่าท่าน โอ้เป็นร้อยเตื้อพันเตื้อ บางคนโอ้เต็กมาเป็นหมู่หกคลิปเมินละเกี้ยนจะได้เตื้อแรกอย่างเนี้ย อันนี้เราก็ต้องพยายาม ที่จะค้นหาและจะเพิ่งด้วยตนเองนะอันนี้คือเบื้องต้นง่ายๆว่า ไอ้อย่างดีๆที่จะเกิดขึ้นแก่เราเราก็จะต้องเป็นผู้ ทำมันขึ้นมาเองไม่ใช่ว่าเป็นการโดนบันดาลหรืออ้อนวอนของที่อื่น นะ เทพใต้เตปะละครูบาอาจารย์ที่ไหนจะมาช่วยเราก่อนแล้วให้ต้องช่วยตัวเก่าก่อนอย่างนี้ และพุทธศาสนาสอนเราเป็นผู้มีเหตุมีผลรู้จักเหตุรู้จักผล เอาง่ายๆอย่างช่วงที่โควิดระบาดมาเนี่ยที่โรคโควิดโควิดนี่นะ พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมคนเฒ่าคนแก่ก็คงได้ยินจนเกินเกยแล้วว่าเออถ้าได้ยินคำว่าโควิดเออแม่นะโรค ที่มันปาเฮาเดือดร้อนวุ่นวายกันนะ ถ้าเฮาเฮาเป็นเจ้าพุทธเนี่ยเฮาก็จะเคารพด้วยเหตุด้วยผลหรอ เออทางฝ่ายบ้านเมืองทางหมอทางแพทย์เพิ่นบอกว่าโรคนี้มันเผยแพร่ได้จะได้มันจะติดต่อกันจะได้นะ เฮาจะหลีกเลี่ยงจะได้บ่ให้มันติดข้อปฏิบัติเฮาควรจะเป็นจะได้หมอเพิ่นก็ว่า คือมันล้างมือเน้อเนาะคือใจแมทใจอย่างปิดปาก เวลาออกจากบ้านไปอู้ไปจากกันคือทิ้งห่างระยะอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้คือเฮาฮู้ละอ๋อโรคมันนี่มันจะเกิดขึ้นเพราะมันมีสาเหตุการติดต่อ หมอเปิ้นมีความรู้เปิ้นวิเคราะห์เฮาบ่ฮู้แต่เปิ้นฮู้เนี่ยทุกอย่างเฮามาเจจะฮู้ด้วยตัวเก่าเฮาหมดหรอ อีพ่ออีแม่เปิ้นว่าโรคไวรัสเป็นนะก็บ่ฮู้ โรค เกิดจากเชื้อนั้นเชื้อนี้เฮาก็บ่ฮู้หมอเปิ้นฮู้แต่อย่าว่าเฮาเชื่อเปิ้นก็เพราะเปิ้นมีความฮู้เฮาก็ต้องเชื่ออันนี้คือเหตุคือผล ไม่ใช่ว่าโอ้เฮาบ่หาด้วยตาเฮาบ่เชื่อไม่ใช่ เฮาก็ป้องกันด้วยเหตุด้วยผลเพราะนั้นประเทศไทยนี่ถือว่าเปิ้นว่าเป็นประเทศ อันดับต้นๆเลยที่สามารถควบคุมโรคได้ดีป้องกันได้ดี ส่วนเนื่องมาเพราะว่าเราเป็นคนมีเหตุมีผลนั่นเองยอมเชื่อแต่ตรงกันข้ามบางประเทศนะเปิ้นมีอัตราตัวตนเปิ้นสูงเปิ้นบ่ยอม เป็นการละเมิดสิทธิส่วนตัวใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แมสเมิดในนะโอ้ปรากฏว่า โรคแพร่ระบาดบ่ยอมหายเต้าประเดี๋ยวโจรบ่ได้ต้องเปลี่ยนใจออกผู้นำของเปิ้นต้องออกมองว่าอ้าวบ่ได้ต้องยอมเด้อ ทุกคนต้องใส่แมสใจอย่างปิดหน้าปิดปากเวลาออก จากบ้านจากจองหรือว่าไปอู้ไปจาในที่สุดต้องยอมจำนนด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย เนี่ยศรัทธาญาติโยมเฮาเองเป็นชาวพุทธเฮาจะต้องเป็นผู้มีเหตุมีผล ฮู้จักว่าอันนี้เป็นเหตุอย่างนี้อันนี้เป็นเหตุอย่างนี้ผลเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าโอ้บัดนี้มันเป็นอย่างอะเฮาเป็นเจ้าพุทธเฮาเป็นผู้เคร่งในศาสนาเฮาถือศีลกินตานเต็มที่ หมั่นไหว้พระสวดมนต์เถอะมีคาถาอะไรบทป้องกันโรคก็ได้ป้องกันโจรกัน สิ่งสปะอันภัยอันใดก็ดีหาสวดมนต์นี่มันจะหายหมดเลยนะแล้วก็นั่งสวดมนต์ <laughs> ถือศีลกินตานไปแล้วก็บ่ใจ มาตรการที่เปิ้นมาป้องกันโรคใจสักอย่าง มันรุนมาเป็นโรคก็ได้ มนต์นั่นก็บ่ใช่จะคุ้มครองเราได้ในการที่เราประมาทอย่างนั้นอันนี้ด้วยเหตุด้วยผลเนาะไปเนาะโอ้สวดมนต์ก็ได้บ่ต้องไป ตื่นหน้าตื่นตาอย่างก็เป็นอย่างบ่ใช่นะพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมเพราะฉะนั้น ชาวพุทธจะต้องเป็นผู้ฮู้จักเหตุจักผลว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงเกิดเนี่ยนะ และเราจะต้องเป็นคนที่เปิ้งตัวเก่าในการที่จะ ดูแลตัวเก่าหรือว่า เข้าหาสิ่งเหล่านั้นโดยโดยชาญฉลาดอย่างนี้ อันนี้คือชาวพุทธที่ถูกต้อง ชาวพุทธที่ถูกต้องอย่าไปเป็นผู้ที่มัวแต่อ้อนวอน ถึงวันนี้โอ้ยอาตมาหันสื่อ ทีวีมันก็โอ้เนาะเปิ้นเปิ้นต้องการ เพื่อจะอย่างใดก็บอกว่าโอ้สื่อมันจะออกประโคมขนาดเรื่องหวยเรื่องแชร์นี่นะ วันนี้ มีการใบหวยที่ฮั่นที่นี่กะโอ้มันจะออกขนาดคู่ช่อง วันนี้ไปขอที่ฮั่นเลขเด็ดอย่างนั้นอย่างนี้ก็เอามาเอามาออกคือพอก็เป็นสื่อนั่นแหละ สื่อคนที่ชอบมันก็ซ้อหาเนาะ รณรงค์ช่วยกันเนี่ยกะซ้ออันเอาไปตั้งหวยตั้งแชร์นักลงไป เขาก็บอกคุยว่าไหนเนาะมันเป็นมันอันนี้มันก็เป็นความถูกต้องมันไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายอย่างมันก็ทำกันไป แต่ว่าเราดูถึงสภาพจิตใจของคนว่าเออ ถ้าเราเมามุ่งมุ่งมุ่งไปอย่างอันลำไปมันก็จะทำให้เราเสีย เรื่องคุณธรรมอย่างบางอย่างไปกันนะเพราะนั้นพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมบางทีก็ตั้งตนไว้คือประมาณเนาะในการที่จะไปเรื่องอย่างอีกจะไปเกินลงไปเขาเป็นเจ้าพุทธ พยายามอย่าไปแสวงหา ทรัพย์หรือว่าความสุขอันที่มันมันมันเพ้อฝันเกินไปอย่างนั้น แล้วเราจะเสียหลักของความเป็นเจ้าพุทธของเราล้ำไปเนาะ เพราะนั้นเจ้าพุทธที่แท้จะต้องเป็นผู้มีเหตุมีผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการ รู้จักที่จะเพิ่งตนเองในการที่จะ ดำเนินชีวิตอย่างนี้ บ้านเฮาเมืองเฮาศรัทธาญาติโยมถึงแม้เฮาจะเดือดร้อนวุ่นวายจะใด เฮาก็ยังเป็นผู้โชคดีเป็นเบื้องต้นที่ว่าหนึ่งเฮาเกิดในบ้านเมืองที่ดี ดีอย่างใดศรัทธาลองเทียบว่า เดี๋ยวนี้ข่าวสารข้อมูลมันทั่วถึงเนาะถ้าพอ มันต้องไปโซเชียลโซเชียลอย่างมากมายแค่ข่าวทีวีมันก็ถึงออก เปิดข่าวพอก็ถึงหันว่าโอ้ในขณะที่บ้านเมืองเฮามองอิงต่างประเทศ โดนภัยพิบัติน้ำท่วมกา โดนอย่างกระถล่มทลายโอ้เสียหาย น่ากลัว ยิ่งกว่าเฮาหลายร้อยหลายเต้าที่เป็นเมียนมาในขณะนี้ แต่เฮาย้อนมาถึงบ้านเฮาแล้วบ้านเปิ้นก็เปิ้นก็เดือดร้อนเรื่องโรคระบาดเหมือนกันนะ แล้วเปิ้นซ้ำมาโดนซ้ำเติมเรื่องภัยธรรมชาติแถมอย่าง อันนี้สถานหลวงพ่อเข้ามาบ้านเฮาในบ้านเฮาก็โดนภัยมันภัยเศรษฐกิจพ้องภัยโลก นี่ที่มันทำเฮาต้องเสียเศรษฐกิจแต่ว่าบางทีภัยพิบัติทางธรรมชาติก็ไม่ได้รุนแรง ข้าวน้ำปัจจัยเฮาก็ยังอุดมสมบูรณ์การกินการใช้ คนมีก็ยังสามารถช่วยเหลือเจือจานให้คนที่บ่มีแบ่งบ่ายกันได้บ้านเหนือบ้านใต้ ถ้อยทีถ้อยอาศัยด้วย วิถีแห่งความเป็นพุทธเฮาก็ยังมีอยู่ อันนี้เวลาศรัทธาญาติโยมคือพออีบความโชคดีของเฮาว่าเฮาโชคดีเนาะที่ ได้เกิดมาในบ้านเมืองที่ยังเป็นประเทศอันดีเหมาะสมอุดมสมบูรณ์อยู่ ถึงแม้จะมีเศรษฐกิจพิษภัยอันใดบ่ดีแต่เฮาก็ยังสามารถอยู่กันได้ ยังบ่ยังบ่ทุกข์ทรมานยังบ่ต้องอัตคัดขัดสนเกินไปนะ อันนี้นี่คือความโชคดีอย่างหนึ่งเพราะนั้นคนเฮาเวลาศรัทธาญาติโยม เวลาอย่างหนึ่งเขาแนะนำว่าถ้าเป็นเจ้าพูดเองนะฮะจะต้องหูรักในการที่จะครองตนยามเมื่อทุกข์มันมาเผชิญแก่เฮา เฮาเรียนหูธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอาตมากล่าวอยู่เสมอว่า น้ำธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นศาสตร์ในการแก้ทุกข์ทั้งสิ้น แล้วแต่สติแล้วแต่ปัญญาของเฮาจะเอาไปใช้ในระดับใด โดยเฉพาะการดำเนินชีวิตประจำวันของเฮาเนี่ยถ้าเฮาเอาหลักของธรรมะ น้ำธรรมคำสอนพุทธเจ้าไปใช้สามารถที่จะแก้ทุกข์ได้จริง มันมีตัวอย่างบางประเทศอย่างประเทศภูฏานเนี่ยภูฏานหรือภูฏาน ซึ่งเปิ้นเป็น ประเทศที่ ถ้าถ้าอู้ถึงเทียบการรายได้ต่อ ประชากรหรือว่ารายได้ของประเทศถือว่าเปิ้นเป็นประเทศที่ยากจน คือรายได้ต่อหัวของประชากรเปิ้นต่ำนะ แต่เปิ้นเป็นประเทศที่นับถือพุทธศาสนาสายมหายานถ้าเราดูข่าวดูสื่อเนี่ย เปิ้นจะเป็นอยู่เขตหนาวเนาะทางหิมาลัยทางปู้น แต่ประชากรของเปิ้นมีความสุขเปิ้นเอาตัวชี้วัดของมวลรวมของเปิ้นเปิ้นว่า เปิ้นสำเร็จคือว่าประชาชนเปิ้นมีความสุขถึงแม้จะว่าเศรษฐกิจเปิ้นบ่ได้เป็น ประเทศที่รวยแต่เปิ้นเป็นประเทศจนแต่เปิ้นมีความสุข สุขเพราะอย่างเพราะว่า วิธีของเปิ้นอิงแอบอยู่กับพุทธศาสนา เราสังเกตว่าโอ้เวลาศรัทธาญาติโยมแม้แต่ในชีวิตประจำวันเปิ้นก็เดินไปก็ มีกำลูกประคำตกประคำไปนับไปภาวนาไปไหว้พระไปสวดมนต์ไป ทำการทำงานเปิ้นก็ใช้วิถีอิงอยู่กับพุทธศาสนา ปรากฏว่าเปิ้นก็มีเปิ้นก็อยู่ได้ อาชญากรรมที่เกิดขึ้น หรือว่า ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นกับสังคมก็บ่มี ทั้งๆที่เปิ้นเปิ้นเป็นประเทศที่ยากจนเปิ้นบ่ได้ อ่าเสียหาย อย่างนักมากมายแต่เปิ้นก็อยู่ได้ของเปิ้น เพราะอย่างพ่อเปิ้นใช้วิธีของความเป็นของเจ้าพุทธของเปิ้นนั้น ในการดำเนินชีวิตบ่ได้อิงแอบว่าจะต้องมีเงินแล้วจะมีความสุข อ่า จะต้องได้เงินได้ทองได้มีความสุขอย่างเดียวไปใจ เดี๋ยวก่อนเด้อโทรศัพท์ จะไปโทรมาเตื้อโยมเหยอาตมากำลังออกรายการอยู่ <laughs> ก็ ก่อนที่จะเข้าเรื่องการนี้ก็ขอได้ต่อไปก็ให้ท่านอาจารย์ท่านพระครูสถิตได้อู้ได้เอ่ยกับศรัทธาญาติโยมเนาะก่อนที่เข้ารายการครับผม ขอนิมนต์ครับ โยมโทรมากวน
ขอนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้าไว้เหนือกระหม่อมจอมเกล้า ขอถวายความเคารพแสดงความนับถือ ยังครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้า ที่ฟังรายการอยู่ที่วัดที่วาทุกรูปทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพในนับถือเป็นอย่างสูงยิ่ง ขอแสดงความนับถือมายังท่านพระครู กัลยาณประโมทที่อยู่ห้องส่งร่วมกันณ ขณะเวลานี้ด้วยความนับถือเหมือนกันครับผม ขอความผาสุกร่มเย็นและความเจริญในธรรม จงได้บังเกิดมีกับมวลบรรดาศรัทธาตันสาธุชน ป้ออุ้ยแม่อุ้ยป้อหม่อนแม่หม่อน ป้อแม่เฒ่าแก่ ปี่ป้าน้าอา ลูกเต้าหล่อหลาน จู้ผู้จุคน จุใจน้อยใจยิ่ง ในค่ำคืนนี้ ซึ่งเป็น คืนวันพุธ ประจำทุกค่ำคืนวันพุธ เกล้ากับผมอาตมาภาพ พระครูสถิตสารคุณ เจ้าวาดวัดหนองผาขาว พร้อมก็ด้วยท่านพระครูกัลยาณประโมท และแห่งรูปหนึ่งคือท่านพระครูวิภาสวรคุณ ทั้งสามรูปจะได้มาปะปบกับมวลบรรดา ศรัทธาท่าน สาธุชน จากคลื่นวิทยุ วัด ห้วยตองสัก อำเภอจอมทองเชียงใหม่ และลิงก์สัญญาณ จากวัดปะตังเจริญแห่งนี้ ไปสู่ยัง คลื่นสถานีวิทยุต่างๆ ในภาคเหนือตอนบน ควบคุมจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน พะเยา เชียงราย ซึ่ง แล้วก็ ซึ่งก็เป็นประจำทุกค่ำคืน ในวันพุธและวันอาทิตย์จะได้มาปะพบกัน ก่อนที่จะได้อู้ถึง เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆตังพระพุทธศาสนา ก็ขอขอบคุณอนุโมทนา ไปยัง ท่านเจ้าของสถานี ทุกคลื่นสถานี ที่ ก็เอาสัญญาณ จากทางสถานีวิทยุ วัดห้วยตองสัก ไปสู่ยังสถานีของทุกๆท่าน ขอขอบคุณ ดีเจหรือว่าผู้คุมควบคุมห้องส่งทุกคลื่นทุกสถานี ที่ได้มีเมตตาอยู่ดูแลพ่อกอย เอาสัญญาณนี้ไปสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทุกคลื่นทุกสถานี และ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ ฟังผ่าน ที่เป็นห้องว่า เฟซบุ๊กไลฟ์ ตัง ของท่านพระครู อภิวัฒนวิกรมก็ดี ตังคลื่น วิทยุ โดยล่อก็ดี ที่เปิดรับฟังรับชมกัน ได้ทั่วโลก ในยุคปัจจุบัน เฮาทุกคนทุกท่าน ได้มีโอกาสในการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล อยู่ในบ้านอยู่ในจองอยู่ในสลีตี้นอน ก็สามารถบำเพ็ญบุญ